ที่ทางโน้นกอกพุ่นน่ะจังไดบัดเนี่ย
คอยกันเด้อ
ญี่ปุ่นช่วยกันเด้อ
มาซอยกันเด้อ
ญี่ปุ่น
เอิ้นแม่ใหญ่คูณนะ
ไปหาไม้มา
ควันดำปื้อๆไม่ใช่คุณเด้
ตัดงาไม้ไปไปอ้อไปที่ร้อยวันพุ่นน่ะ
ออยู่ไสเนาะ
จักผู้ใดจูด
จักแล้วล่ะไฟลุกอยู่เด้พุ่นน่ะมันล้มแฮงอ่ะ
อืม ผู้ใดล่ะมาสั่งขี้ร้ายมาหาเผาทุ่งนาแท้
จังหวะเป็นจั่งไปเที่ยวทางเขาบ้าน
จากผู้ใดแน่
พู้นน่ะ
ที่เสียวฟัง
มาสิไล่ก็ไปหาจุดเฮ็ดหยัง
ไม้ดำปื้อๆอยู่ไม้เฟียง
บ่ดับบ่ได้แหม่
อืมไหนเพียง
ช่วงนี้หน้าแล้งหน้าลม ลมพัด
ลมพัดแห้งเด
อืม
เสียงมันหนาคือหยัง
เพียงกันหนาเขางามแถวนั่นน่ะ
เฟียงก็หนา
รถดับเพลิงอยู่ไสอะ
โตโตโตเป็นตาย่านไปเนี่ย
ดับเพลิงอยู่ทางไหน เพิ่งเพิ่งคนละเขาไปคนละ
นะ
รถดับเพลิงก็ไปแล้ว
ไปน้ำคลอง
ไปแล้วบ่น้ำห้องปะละติโอ้
ไปน้ำคลองตามเนี่ยเขาไปอยู่น้ำอะไรอยู่
ขันรถละเพิงไปแล้วก็จะไข่ดอกสนะ
น้ำไป ไปบ่ได้
อืม
ลงไปได้มันไปรับอยู่ปุ่นแล้ว
โอ้หันใจบีมไว้
เออไปรับปุ่นลงไป
เมืองควนดับเปื่อยๆจะตกใจเนาะที่รถน้ำรถปะเนี่ย
เดี๋ยวคนแม่เอาวง
คนละพุ่นน่ะพุ่นพุ่นพุ่นน่ะคนแลนอยู่พุ่นน่ะ
คนละคนน่ะคนดับไฟคนน่ะ
แต่ยังว่าเขาก็บ่ไปดับซอยเพิ่น
เอากะเฮาก็บ่ลุกแต่ละเจ้าน่ะ
ไปไปไปย่างไปเพิ่น
ไอ้นี่ปุ่นไปหาไม้งาไม้แม่
พุ่นหลังงาแม่กับตั้งหนาพุ่นตัว
หาไม่ใช่ละเพิ่นหนาคุณแล้วทั้งหนาคุณแล้วไม่มีดนะ
นายกขวัญนั่นดีนะงาใหม่อีแม่กู
มาเด้อมาเด้อร่วมด้วยช่วยกันไฟใหม่จ้า
แมงไม่ยุค่ะ
มาดับไฟซอย
พุ่นน่ะเสียง
พู้นเสียง
กัน
รถดับเพลิงดังวอวอนพุ่นน่ะ
รถดับเพลิงดังวีวอวออยู่พู้น พู้นไฟลุกขึ้นแล้วพู้น โอ้ ไปไปแล่นแล่น
นี่ปุ่นเจ้าไปดับมือเจ้าสิเอาหยังเจ้าสิเอาสินติเตีย
เอาอย่างเสร็จแล้วมันไม่มีดเนี่ยมีดก็ยังน้องชายเจ้าไม่ใช่ไปตัดใหม่มา
ถือมีดไปไปตัดกดไม้ตัว
ไม่ยุค้าคนไหน
ไฟลุกบึ้มๆอยู่ครับพู้นน่ะ
น้ำแก่น้ำพ้นไม่แก่น้ำพ้นหยัง
พูนรถหวอไปทางไหน
อืม ได้ยินแต่เสียงรถดับเพลิงอยู่ไกลไกลพู้น
ผู้น่ะผู้เพิ่นมอดเพิ่นก็มอดแม่ก็ไปมอดซอยกันหลัว
ไปเพียงเท้ายางไปโซหัดกับกำลังใจกันยังใครอยู่ดัว
มีดโต้สูอยู่ไสเนี่ย
อันนี้โตมาเนี่ย
บ่ใหายลูกบ่ใหายบ่ใหาย
เอามีดมาเบิ่งเพชร
ถือมีดไปน้ำเนี่ยไม่ได้ตัดไม้ซอยกันเนี่ย
เนี่ยไปตัดเอายกค้าต่ำๆน่ะ
ปามีลีไป มีลี
ขาข่อยห่างกับไปบ่ได้ดอก
มาไปน้ำกัน
ซอยกันตัว
พู้นรถดับเพลิงอยู่ในไร่นาพู้นพู้น
หุ่นจะให้หน้าหุ่นแล้วหุ่น
ไม่นะไฟอยู่พี่รถดับเพลิง
เออ
ไฟอยู่หุ่น
อยู่พุ่น
พู้นอยู่ไกลไกล
เดินไปน้ำผัด
เออ
โอ้คนกันแล้วลงมานี่ล่ะเบิ่งป้า
ก็นั่นละมองน้าประดัดหมายร้านนั่นน่ะ
เรียนมานะ
ป้าเนี่ยเอาน้ำไปเพิ่นกินน้ำเนี่ยเพียง
โอ้ไฟเริ่มมาใกล้เข้าแล้วครับนี่
มา
เพีย
ใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้ยไฟลุกมาน่ะถวงละเบิ่งไปแม่ถวง
เนี่ยเขาไปตีรัดกันแหม
ไปตีดันกันเนี่ย
เอาไม่ไปตีรัดกันแหม
ช่วยกันนี่ละไป
เนี่ยถิ่มแล้วล่ะ
เอาแล้วนี่ว่าขี่แมมรถมันเป็น
นี่ คนละบวมอ่ะ
อยู่ไสล่ะไม่ไงปุ่นเขา
ตะเขาน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไป
ไปเอา
พูดพูดแม่ต้นนะให้บีพูด
ตัดใหม่ โอ้ยพุ่นแม่นะก็อีบีพุ่นแม่สิมา.
ท้าย